เคยไหมครับที่คุณรู้สึกว่าบางคนเหมือนจะอ่านใจเราออก พูดคุยกับเขาแค่ไม่กี่นาที แต่เขากลับรู้ว่าเรากำลังคิดอะไร รู้สึกยังไง หรือต้องการอะไร หรือบางทีคุณอาจจะเคยเจอคนที่ดูเหมือนจะรู้ล่วงหน้าว่าเราจะพูดอะไรออกมา ราวกับว่าเขามีพลังพิเศษในการอ่านใจคนอื่น แล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่า จริง ๆ แล้วมันเป็นพรสวรรค์หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นทักษะที่เราทุกคนเรียนรู้และฝึกฝนได้ Fuel for Life Podcast. สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ผมขอต้อนรับเข้าสู่ podcast Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต ผมขอบอกเลยนะครับว่า วันนี้ถ้าคุณเข้าใจเรื่องจิตวิทยาการอ่านใจชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ทั้งเรื่องความสัมพันธ์การทำงาน หรือแม้แต่การเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น ก่อนที่เราจะไปลึกลงในเรื่องนี้ ผมอยากเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังก่อนนะครับ เมื่อสมัยที่ผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัย ผมเคยมีอาจารย์ท่านหนึ่ง ผมจำได้ว่าทุกครั้งที่เข้าไปพูดคุยด้วย ผมรู้สึกเหมือนท่านรู้ว่าผมกำลังกังวลเรื่องอะไร ทั้งๆที่ผมไม่เคยเล่าให้ฟัง ท่านมักจะพูดประโยคที่ตรงกับสิ่งที่ผมกำลังคิด จนผมอดสงสัยไม่ได้ว่าท่านอ่านใจผมได้หรือเปล่า จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้ถามท่านตรงๆว่า อาจารย์ครับ อาจารย์อ่านใจผมได้เหรอครับ ท่านหัวเราะและบอกว่า ไม่หรอกแต่อาจารย์สังเกตเท่านั้นเอง นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมสนใจเรื่องจิตวิทยา การอ่านใจและได้ศึกษามันอย่างจริงจัง ที่จริงแล้วมีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่พบว่า คนที่เก่งเรื่องการอ่านคนไม่ได้มีพลังจิตพิเศษอะไร แต่พวกเขามีทักษะการสังเกตที่เฉียบคม และมีความเข้าใจเรื่องจิตวิทยามนุษย์ในระดับที่ลึกซึ้งกว่าคนทั่วไป ลองคิดดูนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นนักสืบ คุณจะต้องรู้จักสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คนทั่วไปมองข้ามเช่นเดียวกับการอ่านใจคนอื่น คุณต้องเป็นนักสืบที่คอยสังเกตภาษากาย น้ำเสียงคำพูด และพฤติกรรมของคนที่คุณกำลังมีปฏิสัมพันธ์ด้วย วันนี้ผมจะแบ่งเรื่องจิตวิทยาการอ่านใจออกเป็น 3 ประเด็นหลักๆ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจและนำไปใช้ได้จริง ประเด็นที่ 1 การสังเกตภาษากายประตูสู่ความคิดที่ซ่อนอยู่ คุณเคยได้ยินไหมครับว่า 55%ของการสื่อสารของมนุษย์ เป็นภาษากาย นั่นหมายความว่า คนเราสื่อสารด้วยร่างกายมากกว่าคำพูดเสียอีก ภาษากายเป็นเหมือนประตูที่เปิดให้เราเห็นความคิดที่ซ่อนอยู่ของคนอื่น เพราะบางครั้งคนเราพูดอย่าง แต่ร่างกายกลับแสดงออกอีกอย่าง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ลองสังเกตคนที่กำลังโกหก คุณจะพบว่าพวกเขามักจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่ผิดปกติ เช่นหลีกเลี่ยงการสบตาหรือกลับกันสบตามากเกินไปจนผิดธรรมชาติ มือไปจับใบหน้า จมูก หรือหูบ่อยๆ เท้าชี้ไปทางประตูหรือทางออก แสดงถึงความต้องการที่จะหนีจากสถานการณ์นั้น น้ำเสียงที่เปลี่ยนไป เช่น พูดเร็วขึ้นหรือช้าลงกว่าปกติ นักจิตวิทยาชื่อดังพอล เอ็กแมนได้ศึกษาเรื่องการแสดงออกทางสีหน้า และพบว่า มีบางครั้งที่อารมณ์จริง ๆ ของคนเราจะรั่วไหลออกมาทางสีหน้าในช่วงเสี้ยววินาที เขาเรียกว่า micro expressions หรือการแสดงออกทางสีหน้าจิ๋ว ลองนึกภาพเวลาที่คุณถามเพื่อนว่า เขาชอบอาหารที่คุณทำไหม แล้วเขาตอบว่าอร่อยมาก แต่คุณเห็นว่า มีช่วงเสี้ยววินาทีที่มุมปากเขากระตุกหรือจมูกย่นนิดหน่อย นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าเขากำลังพูดไม่ตรงกับความรู้สึกจริง ๆ แต่ผมอยากเตือนนะครับว่าการตีความภาษากายไม่ใช่วิทยาศาสตร์ที่แม่นยำ 100%เราต้องพิจารณาบริบทและวัฒนธรรมด้วย เช่น ในบางวัฒนธรรม การไม่สบตาอาจเป็นการแสดงความเคารพไม่ใช่การโกหก ดังนั้นอย่าเพิ่งด่วนสรุป ให้สังเกตหลาย ๆ อย่างประกอบกัน ประเด็นที่ 2 การตั้งคำถามอย่างชาญฉลาด เป็นกุญแจไขความคิด นอกจากการสังเกตแล้วการอ่านใจคนยังต้องอาศัยการตั้งคำถามที่ดีด้วยครับคำถามเป็นเหมือนกุญแจที่ไขเข้าไปในความคิดของคนอื่น ถ้าคุณถามคำถามที่เปิดกว้าง คุณก็จะได้ข้อมูลมากขึ้น ลองเปรียบเทียบคำถาม 2 แบบนะครับคำถามปิด คุณชอบงานใหม่ไหมคำตอบได้แค่ชอบหรือไม่ชอบคำถามเปิด คุณรู้สึกยังไงกับงานใหม่บ้างคำตอบเปิดกว้าง ให้ข้อมูลมากกว่า ผมขอแนะนำเทคนิคที่เรียกว่าการสะท้อนกลับ Mirroring ซึ่งเป็นเทคนิคที่นักเจรจาต่อรองของ FBI ใช้กันครับ การสะท้อนกลับคือการพูดซ้ำคำสำคัญ หรือวลีสุดท้ายที่อีกฝ่ายพูด แต่พูดในโทนเสียงแบบคำถาม เช่น เขา ฉันรู้สึกกดดันกับงานนี้มาก คุณ กดดัน เขา ใช่ หัวหน้าคาดหวังกับฉันสูงมาก แล้วฉันกลัวว่าจะทำไม่ได้ เห็นไหมครับ แค่คำถามสั้นๆว่า กดดัน แต่มันทำให้อีกฝ่ายเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมา อีกเทคนิคหนึ่งคือการใช้ความเงียบอย่างมีพลังหลังจากถามคำถาม ให้นับ 1 2 3 ในใจ คนส่วนใหญ่จะรู้สึกอึดอัดกับความเงียบ และมักจะพูดต่อด้วยข้อมูลที่ลึกซึ้งกว่าเดิม แต่ผมขอเตือนนะครับว่าอย่าใช้ทักษะนี้ไปในทางที่ผิด เช่นการล้วงความลับหรือการหลอกลวง เพราะถ้าคนจับได้ว่าคุณกำลังพยายามเล่นเกมกับเขา ความไว้วางใจจะหายไปทันที ประเด็นที่ 3 การเข้าใจรูปแบบการคิดแผนที่นำทางสู่จิตใจ นอกจากภาษากายและการตั้งคำถามแล้ว อีกทักษะหนึ่งที่ช่วยในการอ่านใจคน คือการเข้าใจรูปแบบการคิดของแต่ละคน จากทฤษฎีทางจิตวิทยา NLP Neuro Linguistic Programming คนเรามีรูปแบบการคิดหลักๆ 3 แบบ 1. คนที่คิดแบบภาพ คนกลุ่มนี้มักจะพูดประโยค เช่น ฉันเห็นว่าดูเหมือนว่ามองภาพออก พวกเขาเข้าใจโลกผ่านภาพ 2. คนที่คิดแบบเสียง คนกลุ่มนี้มักจะพูดประโยค เช่น ฟังดูแล้ว พูดได้เลยว่า ฟังแล้วรู้สึกว่า พวกเขาให้ความสำคัญกับเสียงและคำพูด 3. คนที่คิดแบบความรู้สึก คนกลุ่มนี้มักจะพูดประโยค เช่น รู้สึกว่าจับต้องได้ว่ามีความรู้สึกว่า พวกเขาตัดสินใจจากความรู้สึกเป็นหลัก ถ้าคุณสังเกตว่าใครเป็นคนคิดแบบไหน และคุณปรับการสื่อสารให้เข้ากับรูปแบบการคิดของเขา เขาจะรู้สึกเหมือนคุณเข้าใจเขา ราวกับคุณอ่านใจเขาออก ลองนึกภาพนะครับ เหมือนกับว่าคุณและคนอื่นกำลังคุยกันคนละภาษา แต่เขาไม่รู้ตัว เช่น ถ้าเขาเป็นคนคิดแบบภาพแล้วคุณพูดว่า ผมเห็นว่าที่คุณกำลังมองปัญหานี้อยู่มันชัดเจนมาก และผมมองเห็นทางออกที่สดใสสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณพูดกับเขาแบบความรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าปัญหาของคุณหนักหนาสาหัส และคุณคงทนไม่ไหวแล้ว เขาอาจจะไม่เข้าใจคุณเท่าที่ควร เรื่องนี้เหมือนกับเรากำลังเรียนรู้ภาษาลับของแต่ละคนนะครับ พอเรารู้รหัสลับของเขาแล้ว เราก็เข้าถึงความคิดของเขาได้ง่ายขึ้น ที่น่าสนใจคือ คนเราส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองมีรูปแบบการคิดแบบไหน แต่จิตใต้สำนึกของพวกเขารู้ว่า คนนี้พูดภาษาเดียวกับฉัน และจะรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับคนที่สื่อสารแบบเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการอ่านใจไม่ใช่เรื่องของการเดาสุ่ม แต่เป็นเรื่องของการฝึกสังเกตอย่างมีสติ เหมือนกับการเรียนภาษาใหม่ ยิ่งคุณฝึกฝน คุณก็จะยิ่งเก่งขึ้น การอ่านใจคนเปรียบเสมือนการเรียนรู้ที่จะอ่านหนังสือเล่มที่มีตัวอักษรซ่อนอยู่ แรกๆอาจจะมองไม่เห็นอะไรเลย แต่พอคุณรู้วิธีมองคุณจะเริ่มเห็นข้อความที่ซ่อนอยู่ และเมื่อคุณฝึกฝนมากขึ้น ข้อความเหล่านั้นก็จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมอยากให้จำจากวันนี้คือ การอ่านใจคนไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เป็นทักษะที่ฝึกได้ และถ้าคุณจำไม่ได้ทั้งหมด อย่างน้อยจำ3ข้อนี้ไว้นะครับ 1. สังเกตให้มากกว่าฟังคำพูดของคนเรานั้น บางครั้งก็โกหก แต่ร่างกายไม่เคยโกหก หัดสังเกตภาษากาย สีหน้า น้ำเสียง และปฏิกิริยาที่คนอื่นแสดงออกมา โดยเฉพาะเวลาที่คำพูดกับการแสดงออกขัดแย้งกัน 2. ถามให้น้อย ฟังให้มาก อย่าเพิ่งรีบถามคำถามใหม่ เมื่ออีกฝ่ายตอบคำถามจบให้นิ่งไว้สักพัก ความเงียบจะทำให้คนอื่นเปิดเผยมากขึ้น 3. ฝึกฝนทุกวัน เหมือนกล้ามเนื้อทักษะการอ่านใจก็เหมือนกล้ามเนื้อครับ ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง ลองฝึกวันละนิดกับคนรอบตัว สังเกตว่าพวกเขากำลังรู้สึกอย่างไร แล้วทดสอบว่าคุณแม่นแค่ไหนด้วยการถามพวกเขาตรงๆ แล้วคุณจะพบว่าการอ่านใจไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันเป็นทักษะที่มนุษย์ทุกคนมีอยู่แล้ว แค่รอให้เราขัดเกลามันขึ้นมาเท่านั้นเอง ผมอยากฝากประโยคสำคัญไว้ว่า ยิ่งคุณเข้าใจผู้อื่น คุณก็จะยิ่งเข้าใจตัวเอง เพราะการอ่านใจไม่ได้เป็นแค่วิธีเข้าใจคนอื่น แต่มันยังเป็นกระจกสะท้อนให้เราเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นด้วย สุดท้ายนี้คุณผู้ฟังครับ ความสามารถในการอ่านใจไม่ได้ทำให้เราเป็นนักจิตวิทยามือสมัครเล่น แต่มันทำให้เราเป็นมนุษย์ที่เข้าใจมนุษย์ด้วยกันมากขึ้น ผมอยากท้าทายให้คุณลองทำการบ้านง่ายๆ สัปดาห์นี้ในการเจอคนแต่ละครั้ง ให้ลองสังเกตภาษากายของเขาหนึ่งอย่าง สังเกตคำพูดที่เขาใช้บ่อยๆหนึ่งคำ และลองเดาว่าเขากำลังรู้สึกอย่างไร แล้ววันหนึ่งถ้ามีโอกาส ลองถามเขาดูว่าสิ่งที่คุณเดานั้นตรงกับที่เขารู้สึกจริง ๆ หรือไม่ ถ้าคุณชอบ podcast วันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต และเปิดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มี episode ใหม่นะครับ และถ้าคุณอยากแบ่งปันประสบการณ์ หรือมีคำถามเกี่ยวกับการอ่านใจ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับ ผมจะพยายามตอบให้มากที่สุด ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับผมในวันนี้นะครับ เจอกันใหม่ใน episode หน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังเติมพลังให้ชีวิต สวัสดีครับ